สาม สอง หนึ่ง ปรบมือให้กับพี่น้องที่ไปโคราช ด้วยจิตคารวะ
ยี่สิบปีแล้วไม่ต้องพูดกันอีกแล้ว และไอ้ตัวชั่วมันกลับมาแล้ว เราจะจะกระยักกระแยกกระย่องกระแย่งไปทำอะไรมันได้ เราจะฉีดสเต็มเซลล์แล้วก็วิ่งไปลบกับมันเหรอแต่ยังน้อยนะพี่น้องนะสามสองหนึ่งนะปรบมือให้กับพี่น้องที่ไปโคราช ปรบมือให้กับพี่น้องที่ไปโคราช มากน้อยไม่สำคัญเท่ากับตะโกนเสียงดังเว้ย มากน้อยไม่สำคัญเท่ากับไปด้วยใจอันหนักแน่นและทรงพลังเว้ยทักษิณกลับมาติดคุก แหมอันนี้มันจริงๆถึงใจจริงๆสะใจจริงๆไปถึงโคราช อ่ะใครไปบ้าง อ๋อ ด้วยจิตคารวะเลยขอขอบคุณมากมาย